สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่ผ่านไปก็ได้พูดถึงอัลบั้มชุดจากไปลอนดอน ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบโฟล์กซอง แล้วก็พูดถึงเบสโปร่งห้าสาย ซึ่งเล่นเทนแทนเบสไฟฟ้านะครับ วงชาตรีก็เป็นวงที่โชคดี ที่ได้รู้จักกับคุณครูไพบูลย์สุภวารี ซึ่งท่านสนับสนุนจนกระทั่งวงชาตรีได้อัลบั้มชุดแรกชุดจากไปลอนดอน ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงนอกจากคุณครูไพบูลย์แล้ว ที่เทคนิคกรุงเทพแผนกช่างภาพที่ผมและวงชาตรีเรียนอยู่นะครับ ก็ได้มีโอกาสมีโอกาสรู้จักกับรุ่นพี่อยู่ท่านหนึ่ง คือพี่วิทยา หลังจากเราออกอัลบั้มแล้ว พี่วิทยาซึ่งเป็นช่างเป็นรุ่นพี่ช่างภาพนะครับ ก็ได้ช่วยสนับสนุนสำหรับวงเด็กๆที่ยังขาดอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็นอกจากนั้นพี่วิทยาก็ยังช่วยหางานให้วงชาตรีไปแสดง ส่วนใหญ่จะเป็นงานงานแต่งงาน เพื่อนๆของพี่วิทยาถ้าแต่งงานแล้วพี่วิทยาก็จะหางานให้นะครับ ก็เป็นท่านที่สองที่สนับสนุนวงชาตรีเราโชคดีมากได้รู้จักคุณครูไพบูลย์แล้วก็พี่วิทยานะครับ ทีนี้หลังจากที่ได้ออกอัลบั้มชุดจากไปลอนดอนแล้ว ซึ่งอย่างที่ผมบอกฮะว่าชุดจากไปลอนดอนเนี่ยลักษณะจะดนตรีจะออกไปทางโฟล์กซอง ก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะทำชุดที่สองแล้ว ทีนี้ชุดที่สองก็เพิ่มเติมก็คือเริ่มหาอุปกรณ์ไฟฟ้าก็อย่างเช่นเบสก็จากเบสโปร่งก็เปลี่ยนเป็นเบสไฟฟ้าสี่สาย กีตาร์นอกจากกีตาร์โปร่งแล้วก็ยังมีกีตาร์ไฟฟ้านะครับ อันนี้เพื่อที่จะทำอัลบั้มชุดที่สอง ผมย้อนกลับมาว่าคลิปที่ผ่านมาผมได้พูดถึงกีตาร์เก้าสาย กีตาร์เก้าสายตัวนี้เนี่ยมันไม่มีในโลกยกเว้นมีคนสร้างขึ้นมา ซึ่งคนที่สร้างขึ้นมาก็คือเพื่อนของผมแดง จะเรียกว่าแดงเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ก็ได้นะครับ ผมผมจะพูดถึงแดงในแง่ที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเวลาห้าสิบมากกว่าห้าสิบปีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเครื่องเทียบเสียงกีตาร์เนี่ยยังไม่ค่อยจะมี โชคดีที่เรามีเครื่องเทียบเสียงเคลื่อนที่ก็คือพี่ใหญ่ของเราแดง เวลาก่อนที่จะแสดงเนี่ยหรือว่าเวลาก่อนที่จะซ้อมเนี่ยแดงเขาจะมาเช็คกีตาร์ด้วยตัวเอง โดยใช้หูของเขานี่แหละเขาเรียก ear training จะตั้งสายดีดกันทั้งสองตัว ดีดแล้วก็ตั้งเสียงให้ตรงกัน พอตัวตัวนี้ตรงแล้วก็ต้องไปตั้งตัวต่อไป อันนี้เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับพูดถึงว่าเครื่องเทียบเสียงเคลื่อนที่ก็คือแดงเพื่อนผม ที่ผมพูดถึงนี้ก็เพราะว่าผมได้เอ่ยถึง กีตาร์เก้าสาย ซึ่งแดง ทำขึ้นมาปกติแล้วเนี่ย กีตาร์โปร่ง ส่วนใหญ่จะเป็นหกสายแล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือสิบสองสาย ก็เคยพูดถึงนะฮะ กีตาร์สิบสองสายนี่ก็คือลักษณะจะเป็น สายหนึ่งมีสองเส้นสายสองมีสองเส้นจนกระทั่งถึงสายหกก็มีสองเส้น รวมกันแล้วเป็นสิบสองสายซึ่งคอใหญ่มาก แต่ว่ากีตาร์ของแดงเนี่ย ก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นหกสายแต่มีคนดัดแปลงทำให้เป็นเก้าสาย ทีนี้ทำไมถึงทำเป็นเก้าสายก็คือ สายที่หนึ่งแดงเขาใส่เป็นสองเส้น โดย มีการ ต้องใช้ฝีมือแล้วก็ความละเอียดนิดหนึ่งที่จะ ทำร่อง ของสายกีตาร์ที่พาดมา ตรงนี้ละเอียดมากครับเพราะว่าในเมื่อมีเครื่องเทียบเสียงเคลื่อนที่ก็คือแดงนั่นแหละ เขาก็ต้อง วางจุดให้ดีๆว่าจะเพิ่มสายหนึ่งสองเส้นจะต้องบากยังไง นะครับแล้วก็สายสองก็สองเส้น สายสามก็สองเส้นแต่ตอนหลังนี่แดงเขาจะเหลือแค่แปดสายก็คือสายสามไม่ได้ใส่ นะครับเหตุผลทำไมแดงถึงต้องทำเป็นกีตาร์แปดสายหรือเก้าสาย เพราะว่า character ของกีตาร์สิบสองสายเนี่ย ถ้าคนเคยเล่น จะรู้ว่า เสียงจะ กังวานขึ้น คือเนื่องจากว่าสายหนึ่งมีสองเส้นสายสองมีสองเส้นคือทุกสายมีสองเส้นแต่ของกีตาร์ของแดงนี่พิเศษก็คือทำขึ้นเอง เป็นเก้าสายแต่ส่วนใหญ่ตอนหลังนี่เขาถอดเหลือแปดสาย กีตาร์ตัวนี้ผมเสียดายครับอายุ ห้าสิบกว่าปีแล้วก็ ไม่อยู่แล้ว นะครับที่ผมพูดถึงกีตาร์เก้าสายก็เป็น เกร็ดเล็กน้อย ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของบทเพลงบทเพลงหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่ง คือผมย้อนนิดหนึ่งว่า คุณพ่อของแดงก็คือพ่อประชุมเนี่ยเป็นช่างภาพ นะครับแล้วก็ทำหนังสือพระ ชื่อหนังสือพระชาตรี ที่บ้านของแดงเนี่ย ได้ทำห้องมืดเล็กๆเนื่องจากว่า คุณพ่อของแดงเนี่ย บางทีจะต้องมีถ่ายถ่ายรูปพระแล้วก็อัดขยายสมัยก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นขาวดำ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีห้องมืดที่จะไว้ล้างฟิล์มขาวดำ แล้วก็ อัดขยายรูป ขาวดำเพราะฉะนั้น บ้านของแดงจึงมีห้องมืดผมเคยไปเที่ยวนานแล้ว ทำไมถึงมีห้องมืดแล้วเกี่ยวอะไรกันก็คือ บางครั้ง มีอยู่วันหนึ่งแดงเขาเอากีตาร์มาด้วย กีตาร์ไอ้แปดสายเก้าสายเนี่ยของแดง แล้วเขาก็มาเล่น เสร็จแล้วปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย อุปกรณ์การเรียน เยอะ เพราะว่าต้องเกี่ยวกับ ไปขยายรูปอัดรูปก็ที่บ้านแดงก็มีห้องมืดอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ วันนั้นแดงก็เลยบอกว่าเออเทืองเทืองตอนนั้นแดงจะเรียกผมว่าเทืองนะครับ เทืองเทือง เพราะเราเป็นเพื่อนสนิทกันเดี๋ยวฝากกีตาร์ ไอ้ ตัวเนี้ยของของเขาเนี่ยคอเล็กๆเนี่ยแต่เสียงเพราะ นะครับฝากกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอากีตาร์นี้มาด้วยนะ ครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยแดงมีภาระแล้วก็ อุปกรณ์การเรียนเยอะมาก ก็เลยไม่สามารถที่จะหอบกีตาร์กลับบ้านด้วย ผมก็เลยโอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เอากลับมา หลังจากนั้นผมก็ เอากีตาร์แดงซึ่ง คอเขาเล็ก จับคอร์ดง่าย ง่ายกว่ากีตาร์ กีตาร์ห้าสายของผม อันนั้นจะคอใหญ่กว่า คือกว้างกว่า ปรากฏว่าผมกลับมาที่บ้าน ผมก็เอากีตาร์ของแดงเนี่ยมาดีด โดยที่นั่งอยู่กันชนรถจี๊ปของพ่อผมนะครับ มันเกิด จะเรียกว่าแรงบันดาลใจหรือใจบันดาลแรงยังไงผมเรียกไม่ถูกแต่ว่า สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่า วัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ย เริ่ม แผ่เอ่อเผยแพร่เข้ามาในเมืองไทยก็อย่างเช่น มีหนังเรื่อง ยกตัวอย่างหนังเรื่องเคนโด ซึ่งเอ่อถ้าคน เลย หลักสี่หลักห้าขึ้นไปก็อาจจะเคยดูหนังเรื่องนี้นะครับหนังเรื่องเคนโดเนี่ย วัยรุ่นชอบดูผมก็ชอบดูครับ แล้วก็เพลงก็เพราะแบบวัยรุ่นสบายๆง่ายๆ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจนะครับก็เลยทำให้ เออเราน่าจะแต่งเพลงสักเพลงหนึ่งไหนๆก็กีตาร์ตัวนี้เพื่อนฝากมาแล้ว มันก็เลยทำให้เกิดเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งซึ่งเป็นทำนอง ผมแต่งทำนองขึ้นมาเพลงหนึ่ง ก็เป็นเพียงแค่ทำนอง ซึ่งเกิดมาจากกีตาร์ที่เพื่อนฝาก นะครับ หลังจากที่ผม แต่งเพลงนี้แล้ว ผมกับแดงเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน ผมจะเล่านิดหนึ่งว่า ผมบ้านอยู่สำเสน จะต้องมาเรียนที่เทคนิคกรุงเทพซึ่งอยู่ซอยสวนพลู ปัจจุบันนี้ซอยสวนพลูก็ไม่มีเพราะว่ากลายเป็นถนนสวนพลูนะครับ ที่ผมเล่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ผมจะต้องนั่งรถเมล์หลายต่อ บางครั้งสองบางครั้งสาม คือจะต้อง ถ้าสามต่อนี่ก็คือจะต้องนั่งรถ ไปลงที่สี่เสาเทเวศ แล้วก็ต่อรถเมล์สายเจ็ดสิบสองซึ่งจะผ่านประตูน้ำ ผมก็จะลงที่ประตูน้ำแล้วนั่งสายหกสิบสอง ตรงดิ่งไปที่ สวนพลูเทคนิคกรุงเทพ แต่ถ้านั่งรถเมล์สองต่อก็คือผมจะต้องนั่งรถจาก ถนนสามเสนที่แถวบ้านผมนะครับ สายสิบหก แล้วเสร็จแล้วก็ไป ลงที่นู่นเลยฮะสุริวงศ์ ทำไมต้องสุริวงศ์เพราะว่าเออไม่ใช่สุริวงศ์ครับผมผมเล่าข้ามไปนิดนึงคือจะต้องไปลงแถวแถวถนนเพชรบุรี นะครับ เพื่อไปนั่งรถเมล์สายหกสิบเจ็ด อันนี้จะตรงดิ่งไปถึง หน้าเทคนิคกรุงเทพเช่นกันครับ ที่ผมพูดถึงสุริวงศ์ก็เพราะว่า เนื่องจากว่า เช้าเราจะไป เทคนิคกรุงเทพเราต้องตื่นแต่เช้าเพราะบ้านอยู่ไกลกัน ผมจะนั่งรถเมล์สายสิบหก ผมก็เลยวางแผนว่า ถ้าอย่างนี้สมมุติ คิดตามผมมานะครับผมนั่งสายสิบหกผ่านมาเรื่อยผ่านมาถนนเพชรบุรี แล้วก็เลี้ยวตรง ราชเทวีแล้วก็ตรงไปเรื่อย นะฮะแล้วก็ไปเข้าถนน ผ่านสยามแล้วก็เข้าถนนอังรีดูนังแล้วก็ตรงดิ่งไป ผ่านสุริวงศ์ ผมก็คิดว่าเออแทนที่เราจะนั่ง รถสองต่อสามต่อ นั่งมันต่อเดียวนี่แหละแล้วไปลงแถวสุริวงศ์ แถวสุริวงศ์นี่ยังไม่ถึงเทคนิคนะครับ แถวสุริวงศ์นี่ก็คือจะตัดเข้าถนนพัดพงศ์ จากถนนพัดพงศ์ก็ไปออกถนนสีลม จากถนนสีลมก็ไปเข้าถนนคอนแวนต์ จากถนนคอนแวนต์ก็จะไปออกถนนสาทร ซึ่งตอนนั้น ยัง อาจจะแตกต่างกับตอนนี้นิดหนึ่งนะครับก็จะมี จะมีเป็นสะพานข้ามไปสาทรเหนือสาทรใต้ จากนั้นผมก็เดินเข้าถนน ซอยสวนพลู นะครับมันมีเกร็ดอยู่นิดนึงว่าสมัยก่อนเนี่ย ที่ ซอยสวนพลูเนี่ย ทุกๆช่วงเวลามักจะมีน้ำท่วมน้ำท่วมขังนะครับไม่ใช่ท่วมนาน เสร็จแล้วก็ระบายไป แล้วก็ ช่วงนั้น นายกคึกฤทธิ์ เราทำได้สโลแกนของนายกคึกฤทธิ์นะครับ ก็อยู่แถวซอยสวนพลูผมดีใจมากเลยเพราะว่า น้ำที่ท่วมเป็นบางครั้งก็หายไป นอกจากนี้ นโยบายเราทำได้ท่านนายกคึกฤทธิ์ ก็ได้ บัญญัติรถเมล์สำหรับนักเรียนนักศึกษา ผมจำไม่ผิดว่าจะเป็นรถเมล์สีส้ม ถ้ามาในชุดเครื่องแบบ นักเรียนนักศึกษาก็ขึ้นรถเมล์สีส้มฟรีแต่ถ้าประชาชนทั่วไปขึ้นไม่ได้นะครับ ที่ผมพูดถึงรถเมล์สีส้มเป็นรถนักเรียนนักศึกษาขึ้นฟรีก็เพราะว่า จะมีอยู่สายหนึ่ง ผ่านมาตามตามถนนวิทยุแล้วก็เข้าสาทรเข้าสาทรแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยสวนพลู แล้วก็ผ่านเทคนิคกรุงเทพ อย่างที่ผมบอกนะครับตามผมมานะครับผมบอกว่าเดินจากสุริวงศ์มาเข้าสีลมเข้าสีลมตัดออกถนนคอนแวนต์จากคอนแวนต์เข้าสาทร แล้วถ้าเกิดโชคดี เจอรถเมล์สายสีส้ม เราก็ไม่ต้องเดินต่อแล้วรอรถเมล์มาแล้วก็ขึ้นแต่ส่วนใหญ่จะเดินไปเรื่อยครับเพราะเช้าๆอากาศไม่ร้อนผมจะบอกให้ฟังว่า สมัยห้าสิบกว่าปีก่อน รถก็ติดแล้วครับบางทีห้อยโหน ประตูรถเมล์ที่จะปิด ไม่ปิดครับสมัยก่อน ตอนหลังๆเนี่ยถึงถูกบังคับว่า รถเมล์จะต้องมีประตูปิด ไอ้ที่ปิดไม่ได้ก็ต้องไปทำซะให้ รถเมล์ปิดเพื่อความปลอดภัย ผมยังเคยห้อยโหนเลยนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับทีนี้พูดถึงว่าเส้นทางที่ผมเดินมาเนี่ย มันมีถนนอยู่เส้นหนึ่ง ก็คือถนนคอนแวนต์ เช้าๆเนี่ยผมก็จะเดินมันอากาศไม่ร้อนครับผมจะเดินอย่างที่ว่าเนี่ยครับเพื่อไปเทคนิคกรุงเทพ มันไปเช้า มันจะไปเรียนทันแต่ถ้าไปสายนี่อาจจะเรียนไม่ทันเพราะฉะนั้นเรื่องของเวลานี่สำคัญที่สุด ก็คือในช่วงเวลานั้นๆตรงถนนคอนแวนต์เนี่ย จะเดินสวนกับ น้องนักเรียนพาณิชย์ ที่อยู่แถวๆนั้น ตอนหลังนี่ก็โรงเรียนพาณิชย์ ก็ปิดไปแล้ว ไม่ใช่อะไรครับก็คือ เราจะต้องตรงต่อเวลาเพราะว่าน้องเขามาตรงต่อเวลาถ้าเกิดมาตรงเวลานั้นๆเราก็จะมีโอกาสเดินสวนได้สบ สบตาน้องเขา นิดเดียวก็สบายใจก็ดีใจแล้ว เรื่องนี้ก็เคยเล่าให้แดงฟัง ปรากฏว่าย้อนมาถึงเพลงที่ผมบอกผมแต่งทำนอง แดงเขาก็ เลยเอาเรื่องราว หกนาฬิกา รีบมาเล่าเรียนอะไรเนี่ยฮะ แอบมาพบเธอนะครับเจ็ดนาฬิกาต้องรีบเข้าเรียนแล้วเดี๋ยวไม่ทันนะครับ สมัยก่อนก็ยังมีเคารพเอ่อเคารพธงชาติตอนแปดโมงก็ต้องเข้าแถวกันหน้าตึก นะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยเพื่อนผมเขาก็ ผมแต่งทำนองมาเพื่อนผมเขาเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพราะเราสนิทกันมีอะไรก็ส่วนใหญ่จะเล่าเล่าให้ฟังว่าไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ย ทีนี้เรียนช่างภาพ เพื่อนผมก็ คือจินตนาการเขาเยอะ ในเมื่อเรียนช่างภาพแล้วก็เลยบอกนี่นี่เพื่อน นี่ไงเพื่อนเกอนี่รูปเธอแฟนฉัน อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆของความเป็นมาเพลงแฟนฉันนะครับซึ่งผมแต่งทำนองมาแล้วเพื่อนผมก็ก็เขียน เขียนเรื่องราวสร้างเรื่องราวขึ้นมา ความเป็นมาของเพลงก็เลยเกิดเป็นเพลงแฟนฉัน นะครับ อัลบั้มชุด ที่สองที่ผมพูดค้างไว้ ก็เลยเกิดเพลงแฟนฉัน แล้วก็เพลงแฟนฉัน ก็กลายเป็นชื่ออัลบั้ม เพื่อนผมที่เขา แทนที่จะเอารูปสาวๆหรือเด็กผู้หญิงหรืออะไรขึ้นหน้าปก แกไปอัญเชิญโมนาลิซามาเป็นหน้าปก สุดยอดไหมครับเพื่อนผม นี่คืออัลบั้มชุด แฟนฉัน นะครับ หลายๆคนสมัยก่อนวงชาตรีเกิดมาจากวงโฟกซอง อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักแต่บางคนที่เคยฟังเพลงก็ติดตาม พอมาเจอ บางคนเขาบอก วงชาตรีนี่คืออะไรคือละครชาตรีหรือไง เขาบอกนี่นี่นี่ไม่ใช่ วงชาตรี คือเจ้าของเพลงแฟนฉันอัลบั้มชุด แฟนฉันเนี่ย เป็นชุดที่ทำให้คน รู้จักกับวงชาตรี มากขึ้นมากขึ้น ทำให้เขารู้จักว่าอ๋อ วงชาตรีนี่เหรออ๋อเจ้าของเพลงแฟนฉันยังไง นี่แหละครับอัลบั้มชุดที่สอง แล้วพบกัน คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ